กับพวกผมต่อนะครับผมช่วงที่ 7 แล้วนะ กับ Thailand Max ที่สุดขีด ที่ Asiatique The Riverfront นะครับผมงานดิสนีย์ครับ Marvel Universe ครับผม Spider-Man Iron Man นางฟ้า ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผม นะอันนี้ comics นะครับ ก็คิดถึงสมัยก่อนเลยนะมันจะมีแบบเขาเรียกเป็น comic การ์ตูน นะครับ เนี่ยครับเยอะแยะมากมายเลย นะครับ โห ก็อยากเอามาดูสักเล่มหนึ่งก็ดีนะถ้าเป็นไปได้ นี่นะโอ้มีนี่ด้วยนะครับ Fantastic Four นะครับเมื่อก่อนผมไม่รู้กันเรื่อง Fantastic Four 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 ไม่ฟูนะ Four นะโอเค นี่ครับ Spider-Man นะครับอันนี้เอาไม่ใช่ <laughs> นะครับ Marvel Gallery นะครับ King Size Special โอ้คือสมัยก่อนใช่ไหมเขาจะทำ หนังสือหน้าปกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ สวัสดี True Believer คือคนที่มีความเชื่อที่แท้จริง ศรัทธาที่ผู้ศรัทธาที่แท้จริง ใช่ไหมครับ โอ้ยเอาเวนเจอร์ด้วยนะ โอ้โห ใช่ โอ้ เพียบเลยนะครับ มี เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่น่าสนใจรอคุณอยู่ ซึ่งคืออันนี้ครับ <laughs> อ๋อคือเขาไปถ่ายด้านในใช่ไหมแล้วก็ยืนเท่ๆอยู่ข้างใน โอเค ปิดเบรกครับผม